สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เต่าครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีชาวงมงายสไตล์หมอบีนะครับ
ครับ
วันนี้ครับพี่เต่าเรามาเป็นจิตอาสานะครับ บุตรมาทำอะไรนะฮะวันนี้
มาช่วยยกของ
มาช่วยยกของนี่เลยครับ
โอเคช่วยยกของ
ของไปทำอะไรยังไงโครงการนี้คืออะไรครับ
โครงการจาริกธรรมตามรอย
พระศาสดากับพระอาจารย์สำเริง
อาจารย์สำเริงวัดดอยเทพนิมิตรจังหวัดเชียงราย
อ่า
เต่าเพิ่งมามาเจอ
พระ
พระ
อืม
ครั้งแรกนะ
อ่า
แล้วเขาคือตกใจมากเลยว่าแข็งแรงแล้วก็ active กันมากแบบตกใจ
และขอเกี่ยว ขอสับเลย
ขอสับ ขอ อ๋อ ขอ
อ่าตายแล้วต้องไปฝึกแล้วเนี่ย
เดี๋ยววันนี้จะมาลองขอพระที่เดินทางไปที่อินเดีย ลองแบกกระเป๋าดูว่าหนักแค่ไหนเพราะว่าตอนนี้แต่ละรูปเนี่ยเดินมาตั้งแต่เชียงราย จนตอนนี้มันถึงสนามบินดอนเมืองแล้ว ไกลมากแล้วจะไปเดินต่อที่อินเดียนะครับ
ดูยกมากขออนุญาตนะขออนุญาต
ขออนุญาต ขออนุญาตลองยกหน่อยนะ หามุมไปโอ้ยจะหนัก โอ้ย แล้วก็ก็คือ แบกอย่างนี้มาเหรอ
บางรูปก็จะ สะพายสองข้างครับ
โอ้หนักมากไม่ไหวหนักมากเลยครับ
ไหวไหม
สัมภาระครับยังไม่มีเต็นท์เต็นท์ก็ประมาณสี่โลครับสะพาย
เดี๋ยวเอาเต็นท์ไปอีกสี่โลที่เรากางกันเมื่อกี้
อ๋อแล้วคือพวกคุณเจ้าจะต้องเดินอย่างเงี้ยสี่สังเวยให้ครบ
ครับ
พี่ต่อไหวไหมปีหน้า
ไม่ไหว
ไม่ไหว
กางเต็นท์ยังแย่เลย
โอเค
รู้สึกว่าประทับใจในบรรยากาศที่อินเดียนะชอบมันมันได้สัมผัสวิถีชีวิตพื้นบ้านของทางคนอินเดียนะก็ชอบแล้วก็รู้สึกมีปิติด้วยตอนที่เราได้ไปกราบสี่สังเวยนะปีนี้ก็เลยมามาอีก
ไปมาสองรอบครับ สิ่งที่ได้ก็คือความประทับใจบรรยากาศนะครับ ในแดนพุทธภูมิแล้วก็เมื่อเราไปถึงแล้วก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงการที่ครั้งพุทธกาลท่านอยู่ยังไงอะไร มันก็ทำให้เรามีศรัทธาเพิ่มขึ้นอ่ามีมีกำลังมีศรัทธาเพิ่มขึ้นเพื่อประพฤติปฏิบัติ แล้วก็ส่วนตัวก็ชอบชอบในการเดินด้วยอะไร
ขอบคุณครับ
พระอาจารย์สำเริงค่ะ วันนี้ปกติท่านบอกว่าปกติโยมเนี่ยจะเอาของมาถวายพระ แต่วันนี้ พระน่ะท่านมีของมามอบให้โยม เพื่อเพื่อเป็นอนุสติเนาะของทุกๆคน แล้วก็ของที่ท่านน่ะมอบให้พวกเราอ่ะก็คือเต็นท์ถุงนอน แล้วก็แผ่นรองต่างๆค่ะ เพราะว่าแล้วมันมันพิเศษตรงที่เต็นท์เนี่ยมันจะมีโลโก้ของโครงการนี้ที่เป็นโครงการจาริกธรรมตามรอยบาทพระศาสดาปีที่สิบเอ็ด แล้วก็ยังมีโลโก้ของวัดดอยเทพนิมิตรด้วย เพราะฉะนั้นหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนะ เต็นท์เนี้ยสิบหลังเขามอบให้พี่บีนะคะ เขาบอกว่าให้พี่บีพาทุกคนไปทูตธรรมเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงว่าทูตธรรมคืออะไรนี่เมื่อกี้เพิ่งได้เพิ่งได้บีฟจากท่านมา
แล้วเดี๋ยวไปติดตามคลิปกิจกรรมต่างๆ ที่ประเทศอินเดียกันต่อนะครับ จะถ่ายเก็บมาฝากให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ